Music Arms.
สวัสดีครับ ผมโน่ Music Arms ครับผม วันนี้นะครับผมมีกีตาร์เจ๋งๆ มานำเสนออีกแล้วนะครับ น่าจะเหมาะกับชาวเมทัลนะครับ เป็นอย่างดีเลยนะครับผมกับตัวนี้เลยครับผม SGR C-7 ครับผม อ่านี่เลย อ่าตัวนี้พิเศษด้วยมาเจ็ดสายเลยนะครับตัวนี้ C-7 ก็ย่อมาจากเจ็ดสายนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นกีตาร์เจ็ดสายนะครับของทางค่าย SGR แบรนด์ลูกของ Schecter นั่นเองนะครับผมทีนี้เรามาลองดูสเปคกันนะครับว่าตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับผม ผมจะเริ่มจาก body เช่นเคยนะครับ body ตัวนี้เป็น basswood นะครับ เป็น basswood อ่าคอคอตัวนี้เป็นเมเปิลนะครับคอเป็นเมเปิล fingerboard เป็น rosewood นะครับ fingerboard เป็น rosewood แล้วก็ยี่สิบสี่ fret ด้วยตัวนี้นะครับยี่สิบสี่ fret อ่ามี inlay เจ๋งๆตรงนี้ด้วยนะครับชาวล็อกเลย นะครับ ส่วนใหญ่ซีรีส์นี้ก็จะมี inlay อย่างนี้แทบจะทุกรุ่นเลยนะครับ โอเคครับเรามาดูเรื่องปิกอัพกันบ้างนะครับปิกอัพตรงนี้เป็นอ่า humbucking นะครับสองตัวนะครับเป็น diamond นะครับของ Schecter เอง นะครับ selector สามทางปกติเลยนะครับ หนึ่ง volume หนึ่งโทน นะครับตัวนี้เป็น fixed bridge ครับเป็น string through body ด้วยนะครับ ใส่สายจากด้านหลังนะครับผม ฮาร์ดแวร์ต่างๆโอเคเลยนะครับลูกบิดเจ็ดสายตัวนี้ก็เป็น Schecter อ่าเป็นของ Schecter เองเลยนะครับผม อ่าผมจับดูตอนแรกก็ น้ำหนักกำลังดีนะครับผม ที่สำคัญคอนะครับเจ็ดสายก็จริงนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะ จับกระชับมือหน่อยเพราะว่ามันกว้างแต่ว่าด้านหลังค่อนข้างเรียบแบนจับง่ายนะครับมือผมก็ไม่ใหญ่แต่ว่าก็เล่นสะดวกอยู่นะครับ ไม่ค่อยฝืนเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะฮะไปรอฟังกันเลยครับ ครับผมเพื่อนๆครับหลังจากที่เราได้ลอง เจ้าตัว SGR C-7 ตัวนี้แล้วนะครับเจ็ดสายตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวนี้เหมาะเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นชาวเมทัลเลยนะครับผมแล้วก็ต้องการที่อยากจะเล่นเจ็ดสายนะครับหกสายเบื่อแล้วอยากเล่นเจ็ดสายนะครับแล้วก็กำลังมองหากีตาร์เจ็ดสายที่ราคาไม่แพงมากนะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับผม ครับผมหลังจากที่เราได้รีวิวกันแล้วนะครับผมก็ต้องลาไปกับเจ้าตัว SGR C-7 ตัวนี้นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับ รุ่นนี้เลยนะครับเจ็ดสายสำหรับชาวล็อกเมทัลนะครับอย่าพลาดนะครับผม สำหรับผมนะครับโน่นะครับผมวันนี้ต้องกล่าวคำลาเพื่อนๆว่าสวัสดีครับ
Music Arms.